กับสวัสดีครับมื้อนี้ก็มีโอกาสมา วัดป่าพระอาจารย์สายเขมิ้นเนาะครับ อ่าจิตสัมผัสรางวัลที่หนึ่งว่าสันเพิ่นได้มาถึงหกตัวเพราะฉะนั้นพี่น้องก็มาเบิ่งมาชมกันนะครับ เป็นเพียงแนวทางครับ
อย่าเราบอกแล้วเก้าสามแปด
มาทางอาจารย์ตรงเตง
บัดนี้มาหาอาจารย์ตรงเตงเนาะพี่น้องเนาะจ้า
ลูกเน้นสายเขมิ้นเด้อค่ะเพิ่นได้เก้าสาม
เล่าอยู่นี่ จ้า
บวชภาคฤดูร้อนนะคะ
แปด
จ้าบวชภาคฤดูร้อน
ฝันดีบ่ค่ะ น้องเน้น
เราฝันได้เป็นโตเลยแล้วว่า ปูมาบอกแล้วว่าซั่นว่า
เก้าสามแปด
ได้เก้าสามแปดแต่ว่า อาจารย์โต้งเต้งนี่ได้ข่าวว่าฝันเห็นโตแดงจึงคืง
ว้ายหกตัวเลยรางวัลนี่หาลอตเตอรี่ด้วย
โอ้
โว้
หกตัวเลยเดี๋ยวอาจารย์บุ
ยหกโตพะนะพี่น้อง
้ย
เพราะแม่นนี่ปุ๊บ
แต่พัดเกิดแต่พัดเกิดมาอายุทอเกียรตูบ่เคยฝันจักเทียเด้อ
<laughs> อายุทอเขตตัว
เออ
แสดงว่าทอกัน
เออ ถ้าเกิดมาตั้งแต่อายุทอเกียรตูบ่เคยฝันเห็นตัวแดงมันจักเทีย
หัวแต่ฝันมันว่าอาจารย์
หัวแต่ฝันครั้งแรกในชีวิตอายุทอเกียรตูล่ะ
แม่ มันนี่อืม
อายุทอเจ็ดตัวนี่
เออ
ก็
ย่ำดูนี่แสดงว่าเกิดภาษาเดียวกันค่ะ
พศเดียวกันค่ะพศเดียวกันหมดเลยค่ะ
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า บ่
นี่ละ
จ้าน้ำกันหมดเจกินดอกกินดามุนี่
แม่นแล้วแม่นแล้วหนึ่งเก้า
อืมเอา
สองห้าหนึ่งเก้า
บัดนี้ เฮามาถามเจตูก่อน
เออนั่นล่ะ
<laughs>
มามาเจ็ดตัวสิถาม
มามาสิถามให้
ไปไปนั่งข้างอาจารย์ต้องเต้งค่ะ สิถามเจ้าของ
โอ้ย
อืม
เฮามาถามอาจารย์ตรงเตงก่อนว่าหกโตนี่ มีโตใดแน่ฝันว่าจังใดค่ะอาจารย์
เขียนนะเด้อพี่น้องสมมติประกาศเขียนนะ
วันมาที่แรกน่ะ
ค่ะ
เด้อ
เลขปูโยโยนี่ล่ะผู้มันบอกว่า
อยู่ภูมินี่เนาะค่ะ
ผู้นี่บอกมาเอาเหรียญมาเฮ็ดคือได้แล้วเด้อเหรียญน่ะเงินอ้วนเลขได้แล้วมันมีหยังแหน่มันก็ลอยมาเลย
อืม
ตัวเลขตัวแรกมัน เดี๋ยวเขียนให้นะ
เออเอาเอาสมมุติให้เราเขียน
เอาเอาให้เราเขียน
เอาของเอาของเจตูก็ได้ไอ้เจ๊ถ้าเขียนตั้งหากของมูเจ้าถ้าเขียนตัวนั้นตั้งหาก
เพราะว่าตัวเพิ่นให้มาหกตัวแต่เขาก็จับบ่เป็นมันให้มาแบบนี้ละเอาไปเด้อจังสีนะมันลอยมาเป็นตัวแดงทั้งตัวมือนี่ล่ะแต่ละตัวน่ะ
จ้า ค่ะ เอาอาจารย์
อืม
สีแดงเลยเด้ ลอยมาหา
ไปเขียน
คืนแรก
อะ
คืนแรกก็ฝันดีแล้วอืม
ตัวแดงจึงคืงเลยบ่
คืนแรกก็ฝันดีแล้ว
อืมขึ้นแรกกับฝันดีแล้ว
ครับ พอนางทำวัดแล้วก็ฝัน มีแมงซี แมงซี
อืม
จังซี จังซีเพิ่นเขียนให้แบบนี้เลย
เสร็จเลยบัดที่นี่
เพิ่นเขียนให้แบบนี้เลย
บัด
เสร็จ
มึงจือบ่กูสิได้หาจอดซื้อหนังกะติกแพ้ล่ะไปทางใดล่ะ
แต่ว่าเนาะค่ะ
อืม
อาจารย์ต้องเตี้ยงกันยังบ่ได้มั่นใจว่าเลี่ยงกันแบบนี้เลยแล้วว่าสิ
เลี้ยงมาแบบนี้ได้ตัวหาที่มาก่อนมาแล้วมาหยุดก่อน
โอ้หยุด
แล้วแปดที่น้ำกลนมาก็มาหยุดอยู่ตัวนี้ มันจะมาหยุดเทละตัวเทละตัวเทละตัวนะเลี้ยงแล้วก็ได้ตัวสี่ ตัวนี้ที่มาก่อนหมู่ได้นี่
โอ้ก้อนหมู
อืม
ตัวนี้มาก่อนหมู่เลยตัวนี้มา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 เลยมันจะหยุดเลย
อ๋อ ค่ะ หรือหรือ เอฟ ซี อาจสิเอาห้าแปดหกเก้าสองหนึ่ง
กาได้คือกัน
ก็ได้เนาะค่ะ
ก็ได้คือกัน
เออ
อืมมันสิ
เนาะค่ะ
แต่ว่าอาจารย์ตรงเตงแล้วว่าสิจับถือบ่
มาแบบนี้
เออจะจับถูกบ่
หรือเพิ่นสิให้แบบนี้เลยเพราะว่าหานี่มาหยุดก่อน
ครับหามาก่อนหมู่มา
แดงจึงครึ่ง
หามาก่อน
มาก่อนมาเรียนปึ๊บแล้วก็แปดน้ำก้นหกน้ำก้นเก้าน้ำก้น
ค่ะ ห้าแปดหกเก้าสองหนึ่ง
เออมันมาน้ำก้นจังซี่แต่ว่าตัวนี้สุดท้ายหมู่คือหนึ่งสุดท้ายหมู่
หนึ่งนี่มาสุดท้ายโม
สุดท้ายหมู่เลยอืม
อ
ค่ะ
ื
อาจจะเป็นเก้าสองหนึ่งก็ได้
ค่ะ
บาดขึ้นสองมากับฝันในตัวได้นี่ละเอาตัวได้ก็ได้แต่ตัวเก่า
อืม
เฮ็ดจังได๋กัน
ฝันเห็นแต่เลขชุดเก่า
เฮ็ดแต่เก่าอย่างเดียว
โอ้ค่ะ
คันให้อาจารย์มักนี่อาจารย์สิมักตัวใดสามตัวอาจารย์
มักสามตัวเนาะที่ว่าขึ้นขึ้นที่สองเฝ้าเว้าเกี่ยวกับอันนี้แต่มันเว้าบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
มันเฮ็ดจังได๋มันก็ได้มาตัวเก่า
ค่ะ
มาตัวนี้ตัวนี้เนี่ย
ห้าสองหนึ่ง
โอ้ห้าสองหนึ่ง
มันได้จังซี่อันนี้คือที่สองมาเกี่ยวกับตัวนี้อีก
โอ้
คือเฮาดังเล่น
ค่ะ
เล่นแล้วเออแต่มันก็บ่ได้บ่บ่ได้ล่ะ
นั่งเล่น จ้า
เฮาเฮาดังเล่นก็ฮู้จักแล้ว
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไปหาเที่ยก็ขึ้นแต่ตัวเดียว
อืม
ขึ้นแต่หาสองหนึ่งนี่บ่
เออหาเที่ยหาขึ้นแต่ตัวเดียว
โอ้ขึ้นแต่ตัวเก่า
ห้าสองหนึ่งห้าสองหนึ่ง
อ่าขึ้นแต่ตัวเก่าตัวเก่าตัวเก่าเลย
เฮา ซื้อ เฮาสิซื้อหนึ่งสองห้าก็ได้หรือว่าห้าสองหนึ่งก็ได้
อ่ามันที่ขึ้นแต่ตัวเก่า เออ
จ้ะแต่ว่าอันนี้
ขึ้นที่ขึ้นที่อันนี้ขึ้นที่สามฝันแต่ตัวนี้ต่อไปบ่ฝันได้บัดนี้มิดเลย
มิดเลยบ่ค่ะ
บ่มาเลย
เท่าเดี๋ยวนี้
เท่าตัวนี้
อืม
ฝันสามคืนติดแม่นบ่ค่ะ
ฝันคำเพื่อนติดมาตัวนี้
สามคืนติดได้ตัวเดียวกัน
สามขึ้นติดได้ตัวเดียวกัน
แต่ว่าคืนที่สามคือเห็นสามตัวแค่ห้าสองหนึ่ง
มัน เห็นสามตัวนี้ ครับตัวนี้พวกนี้ที่บ่เห็นมันที่บ่มีเห็นเลย
โอ้โอ้โอ้ยุ่ง
ที่มาตัวยำยำคือตัวนี้หาเที่ยขึ้นหาเที่ยเลย
โอ
อ้ืม
มันขึ้นนอนกับบ่ฝันทำวัดแล้วกับบ่ฝันจังได๋กับบ่ฝัน
บ่ฝันเลยแมันบ่ค่ะ
บ่บ่ฝัน
อันที่ว่าฝันว่าอั่นเห็นโตแดงอันอันกันโตแดงจึงคืงอยู่เทิงหัวหันเด้
แล้วนี่ตัวนี้ละตัวแดงก็คือมันเขียนให้เออ
ตัวนี้แหละที่ครับ
โอ
เนี่ยมัน้เขียนให้นั่นคือได้แล้วตัวแดงคือทั้งหัวมันก็เขียนในนี้พร้อมเนี่ย
ตัวนี้ อืม
เพิ่นเขียนให้เรียบร้อยแล้ว
สิไปหาเอาหยังเลขตี
อืม
เออ
เลขก็ยังอยู่นี่ตี
ยังอยู่นี่เลยทั้งหัวนี่เดียวท่าน
โอ้ยครับเพิ่นบอกครับ
ทั้งเพิ่นก็เขียนให้พร้อมเอานี่บ่ได้เขียนออกว่าลอยมาเพราะว่าอาจารย์นั่งสวดธรรมให้
อืมครับ
มันสิลอยมาใส่หน้าเลย
เนอะคันอยากทำใหม่ๆแม่น
โอ
อืม
เลย
้อาจารย์ยัดถ้ำอยู่
เวิดเวิดเลยนะอยากทำใหม่
อืมอาจารย์
ก็เลย
อืม
ลอยมาตัวนี้
อืม
แต่ว่าตัวนี้ขึ้นที่สามหาเที่ยก็ยังบ่หลุดตาได้ตานั่นขึ้นแต่ตัวเก่า
อืม
โอ้
ปานเฮาติดไว้บ่ไปตัวอื่นเด็ดขาดขึ้นมาตัวเก่าทำตัวเก่าอย่างเดียว
ทำติดไว้ตีครับครับ
อืม
เนี่ยตัวเก่า
ห้าสองหนึ่งห้าสองหนึ่ง
เลขหกตัว
ครับห้าสอง
ตี
สิไปหาซื้อใสจังสิได้ล่ะบัดทีนี้
หนึ่ง
จักแล้ว
ตั้งว่าหกตัว
หาบ่ได้เฮาก็ตัดเล่นก็ได้
อยู่แผงเจจินดามีบ่
นี่ละตัวนี้ละหาโลด
บ่แม่นมีอยู่บ่
มีจังไดหาแปดบ่แม่นนางเมียน
บ่นั่นแหม
ห้าสองหนึ่ง
หมดแล้วบ่
ห้าสองหนึ่ง
ไหมค่ะ
โอ้หาสองหนึ่งมีบ่เจ๊กินดา
นี่แหม
ห้าสองหนึ่งมีไหมคะ กะเลียดตนเนาะเพื่อน
เออถ่ายอยู่
แม่ทั้งอยาก
คอย
หันล่ะ
นอนอยากนอนแฮง
นั่งอยู่เตั้งงานละ
อืม
เพิ่นมาซูนเราได้เพิ่นอยากให้เราลงไปพุ่น
อืม
แต่ว่ามันบ่พร้อมรอบหน้าปู่เอ้ยย่าเอ้ย
อืม เพราะว่าลงไปพุ่นนี่เท่าอ่อน
ครับ
แต่ก็มีถ้ำสองอันอยู่ค้นพบแล้วถ้ำสองอันเพิ่ง
อืม
อืม
เห็น
สองถ้ำเนาะค่ะ
เออพอพระอาจารย์พระอาจารย์นนิมิตเห็นมีถ้ำเด้อก็เลยไปสำรวจเบิ่งแล้ว
อ๋อครับ
มีสองถ้ำมีหนึ่งมีสองแต่ถ้ำที่สามกำลังเก็บไปศึกษาอยู่ที่ถ้ำที่สี่ปิดแล้วปิดปากแล้วเขาบ่ได้
โอ้
แต่ถ้ำที่สาม
อยู่ไกลบ่
บ่บ่ไกลลงไปเหวนี่
อืม
ลงไปในเหวนี่
ทำนี่มีอยู่สาม
สาม
ทำที่สี่ปิดแล้ว
ปิดแล้วแค่ทำตัวนี้ใหญ่เป็นโล่งใหญ่เลยตัวนี้โล่งใหญ่เลยล่ะเป็น
ครับ
อืม
เวิ้งหมกนี้เลยล่ะเพิ่นเพิ่นปิดไว้เขาต้องมือว่านกับมุดทำอยู่เครื่องมือบ่ก็บ่ยังบ่สอดอยู่
หมู่บ้านนี่
อืม
เออมุดอยู่เครื่องมือยังบ่สอดอยู่
โอ้
ออกมาก่อนไฟดับไฟหมดแบตหมดแต่ทำเมื่อนี้ก็อยู่ตื่นๆบ่เลิกเลยนั่นอยู่บ่เลิก
ตัวเลขฝันของอาจารย์ตรงเตงเด้อพี่น้องเอฟ
อ่านี่ล่ะฝันมัก
ซี ครับ
มักฝันตัวนี้ล่ะ
ลอยองลงลงมาติ
ลงมามามาหยุดจึกหยุดจึกหยุดจึกเลย
หนึ่งสองเก้าหกแปดห้า
ครับมาหยุดวันตี
ห้าสองหนึ่งนี่ฝันอยู่สามคืนมันบ่อาจารย์
ฝันที่สามขึ้นขึ้นที่สามฝันในตัวนี้
เอาคืนที่สามฝันได้ตัวนี้ครับ
ขึ้นที่สาม
คืนที่สามฝันได้ห้าสองหนึ่ง
ปันได้ห้าสองหนึ่ง
ครับขึ้นที่สามฝันในตัวนี้
ค่ะ
ห้าสองหนึ่ง
ก็ขอกับพวกไม้เนี่ยบ่ได้ขอเพิ่นดอกเพิ่นตั้งให้ว่าจะมาสร้างมา
ขออนุญาตเนาะค่ะ
มาสร้างมาแปลงใส่พระอาจารย์
อืม อืม
เพิ่นก็เลยให้บ่ได้ขอ
โอ้ อืม
เพราะเขาขอเลยบ่เป็นบ่เคยขอ
ทึ่ง
บ่เคยฝันซ้ำตั้งแต่อายุเท่าเจตูบ่เคยฝันจักเที่ย
ว่า
เทิง
<laughs>
ถ้าฝัน
อาจารย์มื้อคืนนี่ยัดถ้ำแม่นบ่จ้ะ
เนี่ยทำ
แล้วก็เพิ่นเปิดตาให้นำบ่
เปิดตาให้นำ
แสดงว่าแม่นแล้วล่ะพี่น้อง
อืมเปิดตาเปิดหยัง
ถ้ายัดถ้ำใหม่ๆ
อืม
ครั้งแรกเปิดตาใหม่ๆมักจะเจอ
เปิดตาใหม่
อืม
มักจะได้ทุกคน
เปิดตา
จ้ะมักจะได้ทุกคนพี่น้องคันยัดถ้ำใหม่เปิดตาใหม่เด้อพี่น้องเด้อพิจารณาตัวเลขของอาจารย์ตรงเตงเนาะค่ะเนาะเพราะว่า
หรือว่าสิบปีเศร้าปีพอฝันจักเจีย
บ่ฝันจักเที่ยเท่าอายุเกตูนั่นละ
แม่น สิบเก้าเด้อพี่น้อง
ๆ
<laughs> พ่อสอ
<laughs>
อายุเกตูกับสี่สิบกว่า <laughs> กันซ้ำกัน
ซ้ำกัน
อืมซ้ำกัน
พี่น้องคันเล่าว่าทออายุเกตูกับพยายามพิจารณาสิบเก้านำเด้อ
พศเดียวกัน อืม
อืมเราสิเน้นย้ำอายุซ้ำเจตูอยู่ตลอด
อืม อืม
อืมนี่แหละค่ะ
สิบเก้าแม่นบ่พ่อโส
อืมสิบเก้านี่ก็สำคัญ
บ่แม่นอายุดิสิบเก้าพศ
อายุสิบเก้า
พ่อสอ <laughs> อายุสิบเก้า
เจตูกับสิบเก้าคือกันอาจารย์ต้องเต็งกับสิบเก้าครับ
อืม ถ้ายัดถ้ำใหม่ๆนี่มักสิสิเจอทุกคนต่อลูกหลานปู่เพิ่นมักสิให้ถืก
เก้า อืม
อืม
ตลอดถืกทุกคนถ้ายัดถ้ำใหม่
เดี๋ยว
เสียงอีหยังห้องวะ
อ๋อเราก็ขอบคุณอาจารย์ตรงเตง
จัง
จ้าขอบคุณ
เนาะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
อาจารย์หลายๆเด้อค่ะเด
ครับขอบคุณคร
ะขอบคุ
้
ับ
ณค่
ขอบคุณ
ที่ให้
อขอบคุณค่
ค่
แนวทางครับ
ะ
ะ
ครับ
ะ
สองหนึ่ง
สมมติไว้นั่น
จ้าพี่น้องเอฟ
ร้อยมาจากขึ้นก่อนห้าสองหนึ่ง
ซี
ขึ้นเดียว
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 ค่ะ
ลอยมาเลย
ไปไปพี่นะ
ลอยมาเลย
ก็คือสิได้เบิ่งชมกันเนาะครับอืมส่วนตัวเลขอาจารย์ตรงเต็ง เพิ่นก็นิมิตฝันได้หกตัว ครับส่วนตัวเลขก็มีหนึ่งสองเก้า หกแปดห้า แต่เพิ่นมาฝันย่ำสองคืนสามคืนก็ฝันได้ห้า สองหนึ่งเนาะครับอืม พี่น้องมีประกาศกระจบได้นะครับ หรือว่าไปแคปหน้าจอ หรือว่ากดไลค์กดแชร์ ครับเป็นเพียงแนวทางนะครับพงผู้เลยได้พงพารวยได้มานำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งชมกัน ก็กราบขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับครับสวัสดีครับ